สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ คราวที่แล้วเราได้พูดถึงอาณาจักรจามปาตอนที่สองไปแล้ว คราวนี้ก็มาถึงประวัติศาสตร์อาณาจักรจามปาในตอนสุดท้ายกันนะครับ คราวที่แล้วเราได้เน้นถึงการที่จามปาบาดหมางกับอาณาจักรขอมเป็นเวลาร่วมร้อยปีทำให้จามปาอ่อนแอมาก และต้องใช้เวลานานในการฟื้นตัวอย่างเดิม และตลอดระยะเวลานั้นจามปาก็ยังคงที่จะแย่งชิงแคว้นทางเหนือทั้งสามคืนมาจากญวน ซึ่งญวนเองก็พยายามที่จะรักษามันไว้ในอาณาจักรของตน จุดจบหรือบทสรุปจึงมีอยู่เพียงประการเดียวสำหรับการแข่งอำนาจของทั้งสอง ก็คือการที่มีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดจะต้องถูกทำลายลงจนหมดสิ้นไปนั่นเอง ประวัติศาสตร์จามปาตอนสุดท้ายจึงขอเริ่มจากตรงนี้ ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปติดตามกันต่อเลยครับ การตั้งต้นทำสงครามกันใหม่กับญวน เริ่มขึ้นในสมัยของพระเจ้าชัยปรเมศวรวรมันที่สอง กษัตริย์ผู้ขึ้นครองราชย์เมื่อกัมพูชาถอนทหารออกไป เรื่องราวในจดหมายเหตุของอันนำนะครับ กล่าวไว้ว่าพวกจามฉวยโอกาสจากความอ่อนแอของราชวงศ์ลี และใช้วิธีการแบบโจรสลัด โจมตีชายฝั่งญวนติดต่อกันหลายครั้งหลายครา จนในปีคศหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า ราชวงศ์ใหม่ก็คือราชวงศ์ตรันเข้ามามีอำนาจแทนราชวงศ์ลีหรือลี และในเวลาต่อมาผู้แทนญวนก็ถูกส่งมาเพื่อทวงเครื่องราชบรรณาการ ซึ่งจามนะครับไม่ยอมส่งตามเวลา ทางฝ่ายพระเจ้าชัยปรเมศวรวรมันที่สอง กษัตริย์จามปาทรงโต้ตอบด้วยการขอแคว้นที่เสียไปคืนมา ผลก็คืออาณาจักรจามปาถูกญวนลุกลานโดยพระเจ้าตรันไทตง ซึ่งทรงนำทัพด้วยพระองค์เอง การต่อต้านของฝ่ายจามก็เป็นไปได้อย่างดุเดือดนะครับ ตัวพระเจ้าชัยปรเมศวรวรมันที่สองดูเหมือนจะถูกปรงพระชนระหว่างการรบ ซึ่งคงจะเป็นในปีคศหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสอง ผู้ที่สืบราชต่อมาก็คือพระอนุชาของท่านนามว่าพระเจ้าชัยอินทรวรมันที่หก ท่านเป็นผู้ที่ทรงรักสันตินะครับ และถึงแม้ว่าญวนจะไม่ได้ชัยชนะที่เด็ดขาดแต่อย่างใด แต่ญวนก็มีความพอใจที่จะยุติการรบ เพราะญวนเองก็มีภัยคุกคามมาใหม่ทางด้านเหนือ นั่นก็คือกองทัพมองโก ชัยชนะของพวกมองโกในประเทศจีน เป็นสาเหตุของการยุติสงครามระหว่างจามกับญวนอย่างกระทันหันนะครับ และเพียงห้าปีต่อมานะฮะ กองทัพมองโกก็บุกทะลวงฮานอย แต่ก็ต้องถอนกลับไป เพราะมาปะทะกับการต้านทานอย่างแข็งแกร่งของกองทัพญวน ในปีคศหนึ่งพั พันสองร้อยหกสิบ กุบไลข่านได้เป็นผู้นำของชาวมองโก และระหว่างที่ยังดำเนินการเข้าครอบครองจักรวรรดิซ่อง กุบไลข่านนะครับ ได้ตั้งตนเรียกร้องเครื่องราชบรรณาการจากรัฐที่เคยยอมรับความยิ่งใหญ่ของจีน ผู้แทนของมองโกนะครับ ถูกส่งไปยังยวน กัมพูชา และจามปา เพื่อจะให้กษัตริย์ของรัฐเหล่านี้ไปยังราชสำนักจีน เพื่อถวายความเคารพด้วยตนเอง แต่กษัตริย์ทุกพระองค์ทรงมีข้อแก้ตัว และทรงหาทางผ่อนคลาย โดยส่งผู้แทนพร้อมทั้งเครื่องบรรณาการไปแทนตน ในหนังสือประวัติศาสตร์การเมืองเวียดนามนั้นกล่าวว่ากุบไลข่านก็เป็นเช่นเดียวกันกับกษัตริย์สมัยก่อนและหลังของพระองค์ ที่จะทำการขยายอำนาจของพระองค์เข้ายึดครองจามปา และเข้ารุกรานเขมรด้วย เพื่อที่จะรักษาและขยายอิทธิพลเข้าไปในอินโดจีน พงศาวดารบันทึกไว้ว่ากองทัพมองโก ห้าแสน คนเข้ามารุกรานบริเวณลุ่มแม่น้ำแดง แต่ต่อมานะครับ ในกรณีที่เกี่ยวกับอาณาจักรจามปา เรื่องราวถึงขั้นรุนแรงในปีคศ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด ในหนังสือประวัติศาสตร์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของ ดี จี Hall ระบุว่าเมื่อความอดทนของกุบไลข่านหมดไปนะครับ และเขาได้ส่งนายพลคนหนึ่ง ชื่อโซกาตู ไปบังคับให้จามปายอมรับการบริหารประเทศโดยพวกมองโก การปรากฏตัวของพวกมองโกนะครับทำให้เกิดความเคลื่อนไหวของชาวจามปาทั้งอาณาจักรเพื่อประท้วง ในไม่ช้าไม่นานนะครับ นายพลโซกาตูก็พบว่าภาระของเขาหนักเกินกำลัง และไม่สามารถที่จะปราบปรามกองทัพจามลงได้อย่างราบคาบ ทางฝ่ายกษัตริย์จามนะครับ ในหนังสือระบุว่าเป็นพระเจ้าอินทรวรมันที่ห้า ก็ทรงถอยทัพไปยึดที่มั่นแถบภูเขา เมื่อกุบไลข่านส่งกำลังทหารมาเพิ่มเติม ทางยวนเองก็ไม่ยินยอมให้ผ่านดินแดนของตนนะครับ ในปีคศ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า โอรสของกุบไลข่านคือโตกัน ก็ถูกต้านทานจนพ่ายแพ้ ในขณะที่พยายามที่จะใช้กำลังผ่านเข้าไปในตังเกีย และถูกขับไล่กลับไปยังดินแดนจีน ในขณะเดียวกันที่โซกาตูที่กำลังรบกับจามปานะครับ ก็พยายามที่จะเข้ามาช่วย แต่ก็พ่ายแพ้ และถูกขับไล่กลับไปยังจามปา จนถูกชาวจามฆ่าตาย เรื่องราวค่อนข้างที่จะชลมุนมากนะครับ จนในที่สุดพระเจ้าอินทรวรมันที่ห้าเองก็หวังที่จะยุติความยุ่งยากเสีย จึงรีบส่งผู้แทนไปยังเมืองจีน พร้อมด้วยเครื่องบรรณาการเพื่อขอเจรจา ซึ่งจีนก็ยอมรับกุบไลข่านมีปัญหาที่ต้องแก้ไขอยู่หลายเรื่องแล้ว จึงไม่ประสงค์ที่จะต้องประสบปัญหาในจามปาอีก จนต่อมากษัตริย์จามปาพระองค์ใหม่ก็คือพระเจ้าชัยสิงหวรมันที่สามก็ครองราชย์อยู่อย่างสันติ ในสมัยของพระเจ้าชัยสิงหวรมันที่สามมีนโยบายที่ต้องการเป็นพันธมิตรกับยวน ในปีคศ ห หนึ่งพันสามร้อยเอ็ด พระองค์ได้ต้อนรับพระเจ้าตรันฮันตง ผู้ทรงสละราชให้กับโอรสก็คือตรันอันตง และแสดงพระองค์ว่าต้องการจาริกแสวงบุญจากการท่องเที่ยวไปตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของประเทศใกล้เคียง เมื่อจะลาไปกษัตริย์นอกราชบัลลังก์ของยวนกล่าวว่าทรงพอพระทัยในการต้อนรับของพวกกษัตริย์จามมาก และทรงสัญญาว่านะครับจะยกธิดาของพระองค์ถวายให้เพื่อให้อภิเษกกับกษัตริย์จาม พระเจ้าชัยสิงหวรมันที่สามผู้ทรงพอพระทัยในการอภิเษกสมรสกับชาวต่างประเทศ และก็ทั้งทรงมีมเหสีเป็นชาวชวาอยู่แล้ว ก็ตอบตกลงอย่างง่ายดายนะครับ และในการตกลงของเงื่อนไขการอภิเษกสมรส พระองค์นะครับก็ต้องถูกเกลี้ยกล่อมให้ยกแคว้นจามทั้งสองแคว้นทางเหนือของแหลมเมฆให้แก่ยวน เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนกับเจ้าหญิงยวนนะครับ พระเจ้าชัยสิงหวรมันที่สามสวรรคตในปีต่อมา และพระโอรสก็คือเชชิก็ทรงครองราชสมบัติสืบแทน พระองค์ใช้พระนามว่าชัยสิงหวรมันที่สี่ซึ่งพระองค์นะครับก็ทรงรับผลของการกระทำของบิดาเหล่านี้ เพราะแคว้นที่ตกเป็นเมืองขึ้นของยวนนี้ก็ก่อการจราจลอยู่ตลอดเวลานะครับ จนเป็นที่ยุ่งยากใจของผู้ปกครองชาวยวน ทางฝ่ายยวนนะครับก็โทษว่าจามปาหนุนหลังการจลาจล จนกระทั่งในปีคศหนึ่งพันสามร้อยสิบสอง ยวนซึ่งหมดความอดทนต่อสภาพเช่นนี้อีกต่อไป ก็ยกทัพบุกเข้าตีจามปา ปลดพระเจ้าชัยสิงหวรมันที่สี่ออกจากบัลลังก์และคุมพระองค์ไปเป็นเชลย แล้วก็ยกให้พระอนุชาของพระองค์ที่ชื่อเชนังขึ้นครองราชย์แทน จามปาจึงกลายเป็นมณฑลหนึ่งในอาณาจักรยวน แต่เจ้าผู้ครองนครก็อยู่ในสภาพเจ้าประเทศราชศักดินาชั้นสอง ทีนี้เหตุการณ์ต่อมานะครับ เมื่อกองทัพของกษัตริย์ไทยก็คือพ่อขุนรามคำแหงแห่งกรุงสุโขทัยยกทัพข้ามพรมแดนกัมพูชาเข้ามารุกรานจามปา ยวนก็ทำหน้าที่เป็นผู้ปกครองจามปาอย่างเต็มที่นะครับ ก็คือช่วยขับไล่กองทัพไทยไป แต่เชนังเป็นชาวจามผู้รักชาตินะครับ และไม่ยอมเต็มใจที่จะอยู่ใต้การบังคับบัญชาของยวน จนในที่สุดพระองค์ก็แข่งเมือง และใช้ความพยายามที่จะชิงเอาแคว้นทั้งสองที่พระบิดาทรงยกให้ยวนกลับคืนมา พระองค์ทรงได้รับความสำเร็จนะครับ ได้ชัยชนะในตอนแรก แต่แล้วในศึกครั้งที่สอง พระองค์ก็ทรงพ่ายแพ้อย่างยับเยิน จนกระทั่งต้องละทิ้งกองทัพและหนีไปชวา ซึ่งเป็นเมืองของพระมารดาของพระองค์ แม่ทัพยวนผู้ที่ได้ชัยชนะต่อกษัตริย์จามปา ได้แต่งตั้งผู้สำเร็จราชการที่ชื่อว่าเชอนันต์ขึ้นปกครองจามปา แต่ไม่นานนะครับ กษัตริย์ใหม่ก็ทรงตัดสัมพันธ์กับยวนอีก และทรงสามารถต้านทานการรุกรานของยวนทุกครั้งในอันที่จะมาทำลายพระองค์ แต่พระองค์ก็ไม่พยายามที่จะชิงเอาดินแดนที่เสียไปคืนมานะครับ พระองค์ทรงเลือกที่จะปกครองอาณาจักรอย่างสงบจนกระทั่งสิ้นพระชนม์ ต่อมาในราวปีคศหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสาม พระเจ้าตระหัวผู้สืบสมบัติต่อมาทรงพยายามที่จะเอาดินแดนที่เสียไปคืนมา แต่ก็ไม่สำเร็จ จนในปีคศหนึ่งพันสามร้อยหกสิบ เมื่อเชบงงาขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายของราชวงศ์ที่มีอำนาจอยู่ในระยะนี้ พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ผู้มีความสามารถมากๆนะครับ จนมาสเปโรเรียกสมัยของพระองค์ว่าเป็นระยะสูงสุดแห่งอำนาจของชาวจาม แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ยอชเซเดไม่เห็นด้วยกับมาสเปโร และคัดค้านคำชมนี้ และมองว่านี่เป็นแสงลำสุดท้ายแห่งอาทิตย์อัสดง เชบงงานะครับได้ตีเมืองต่างๆของจามปาที่เสียไปกลับคืนมาทั้งหมด และก็ถือโอกาสโจมตียวนติดต่อกัน จนประสบความสำเร็จและสามารถเข้ายึดฮานอยได้ กล่าวกันว่าอาณาจักรยวนตกอยู่ในสภาพที่หวาดหวั่นต่อสงครามอยู่ตลอดเวลา จนถึงปีคศหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ เชบงงากษัตริย์จามผู้ยิ่งใหญ่ก็สิ้นพระชนในการรบทางทะเล เมื่อสิ้นเชบงงานะครับ จามปาก็ไม่เข้มแข็งอีกต่อไป กษัตริย์ผู้ครองสืบต่อมาจากพระองค์ถูกบังคับให้คืนดินแดนที่ถูกยึดครองไว้ แต่เนื่องจากว่าเกิดการปฏิวัติในอาณาจักรยวน ซึ่งทำให้ราชวงศ์ตรันเสียอำนาจไป การสงครามเพื่อเป็นการแก้แค้นจากทางฝั่งยวน เพื่อเข้าโจมตีจามปาจึงยังไม่เกิดขึ้น จนกระทั่งถึงปีคศหนึ่งพันสี่ร้อยสอง ยวนก็ยกทัพถล่มจามปาสมใจ ในการสงครามครั้งนี้ จามปาสูญเสียแคว้นอินทรปุระ และอาจถูกบังคับให้ยกดินแดนมากกว่านั้น ถ้าหากจีนนะครับไม่เข้ามาแทรกแซง และได้ช่วยขับไล่ทัพเรือยวน ซึ่งกำลังโจมตีวิชัยออกไป ในระยะต่อมายวนในสมัยราชวงศ์โฮต้องประสบกับเคราะห์กรรมที่ร้ายแรงกับอาณาจักรของตนนะครับ เพราะจีนลุกล้ำเข้ามายึดครองไว้จนถึงปีคศหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบแปด จึงเป็นอิสระจากจีนได้ ส่วนในตอนนี้นะครับ พวกจามปาก็สามารถชิงดินแดนของตนที่เสียไปคืนมานอกจากนั้นพวกจามปาก็ยังก้าวร้าวขึ้น ขนาดยกกองทัพไปรุกรานอาณาจักรกัมพูชาที่อ่อนแอ จนต้องร้องขอความคุ้มครองจากกษัตริย์ราชวงศ์หมิงของจีน แต่ในปีคศหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบแปด เกิดมีบุรุษที่ชื่อว่าเลเลย เป็นผู้นำของชาวยวน ได้ขับไล่จีนไปได้ และได้รับเอกราชคืนมา ในประวัติศาสตร์เวียดนามบอกว่าเลเลยนั้นขึ้นชื่อว่ามีความกล้าหาญและจิตใจที่โอบอ้อมอารี เจ้าของสมญาเจ้าชายสันติสุขแล้วทายาทต่อๆมาก็จึงทำเป็นรักษาสัมพันธไมตรีอันดีกับจามปาเอาไว้นะครับ จนในที่สุดเมื่อต่อมานะครับ อาณาจักรจามปาก็ตกอยู่ในช่วงสงครามกลางเมืองจนบอบช้ำ ยวนเองก็ได้รับโอกาสที่หาไม่ได้แล้วนะครับ ในอันที่จะทำลายอาณาจักรจามปาที่กำลังวุ่นวายให้ราบคาบไป ยวนนะครับจึงยกทัพเข้ายึดเมืองวิชัย แต่จามก็ชิงคืนไปได้ในระยะสั้นๆแต่แล้วในปีคศ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เมื่อเลทรันตองแห่งราชวงศ์เลก็ทำศึกใหญ่นะครับจนปราบอาณาจักรจามปาได้สำเร็จ กล่าวกันว่าคนจามปาจำนวนไม่น้อยกว่า หกหมื่น คนเสียชีวิตในศึกการชิงชัยครั้งสุดท้าย ในขณะที่เจ้าชายในราชวงศ์และเชลยรวม สามหมื่น คนถูกจับไป จากนั้นยวนก็ค่อยๆผนวกดินแดนจามปาทั้งหมดลงไป แต่รัฐจามเล็กๆก็ยังคงดำรงอยู่ต่อมาอีกหลายทศวรรษ และก็มีเจ้าปกครองด้วยนะครับ แต่แล้วในที่สุดยวนจึงสามารถกลืนจามปาได้ทั้งหมด นี่ก็เป็นประวัติศาสตร์อาณาจักรจามปาที่ทางเรานำมาเล่าในวันนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าในอดีตนั้นอาณาจักรจามปาก็เป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่แห่งหนึ่งในอุษาอาคเนย์มีความเจริญรุ่งเรืองช่วงต้นคริสตศตวรรษที่สองถึงสิบห้า คือเกิดไล่เลี่ยกันกับฟูนัน และก็ยืนระยะได้ยาวนานกว่านะครับ และกล่าวกันว่าระหว่างสงครามกับขอมและไดเวียดนั้น ชาวจามปาบางส่วนนะครับอพยพเข้าสู่ดินแดนสยามหรือไทยด้วยนะครับทำให้มีกลุ่มชาติพันธุ์จามในที่นี้ และที่สำคัญดินแดนหลายแห่งซึ่งเคยเป็นของจาม เช่นมีเซิน ศูนย์กลางทางศาสนาและอีกหลายที่นะครับ ได้รับการประกาศให้เป็นแหล่งมรดกโลกด้วยนะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ก็หวังว่าผู้ฟังจะได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ หากผิดพลาดอะไรไปก็ต้องขออภัยด้วยสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ